อ่ะค่ะพี่น้อง หลังจากนี้เฮามาเบิ่งกัน เฮามาเบิ่งกัน สูตรน้องเอวาให้โชคเนาะค่ะเนาะ น้องเอวาให้โชคนี่ถือว่า โอ้ ของเราก็แม่นเติบอยู่ แม่นคักอีหลีพี่น้อง หัวกะสิหลุดจักว่าจักงวดแล้ว เดี๋ยวจักงวดแม่ครัวสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ อ้าว ไผอยากหมู่เฮงดี ไผอยากเดินทางไปไสไกลๆ ปลอดภัย มีโชคลาภไม่ขาดสายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วาสนาดี หลวงปู่ทวดกับพระศรีวลี จองได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 098 192 7925 นี่คือเบอร์โทรสั่งจองกันเข้ามาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนึ่งชุดจังซี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใผอยากได้พระศรีวลีกับหลวงปู่ทวดก็หนึ่งชุด ท้าวเวสสุวรรณโณกับหลวงปู่ทวดก็หนึ่งชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ใผอยากได้ก็คือสั่งจองกันเข้ามา ทางแม่ครัว ใผอยากเปิดดวง งวดนี้ผู้ใดเปิดดวงเฮงปังร่ำรวยแน่นอน เลขปู่ 40 เพิ่นก็ฝัน เพิ่นฝันว่ามีคนมาฮ้องบอก 22 กับ 44 ผลสุดท้ายออก 43 พี่น้องเอ้ย ผิดกันอยู่แต้มเดียว อ่ะ บาดนี้ 61 ให้บนไปออกล่าง ตำราของปู่ 40 ให้บนออกล่าง เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดตามช่องแม่ครัว ก็สิเห็นว่าปู่เป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เปิดดวงเฮงไหมปังไหม ค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันบาดนี้ น้องเอวาให้โชค ไปจังใดมาจังใด แม่นคักอยู่นี่พี่น้อง แม่นคักอยู่ ให้ตามที่แม่ครัวเบิ่งมานี่ แล้วก็เป็นหลักหน่วยอย่างเดียว มา 10 ก็มีที่มานำกันนี่ มีงวดเดียวนี่ละว่า มาหลักร้อยกับมาหลักหน่วย เอ้า หลุดงวดเดียวเนาะ คิดเบิ่งเอาตัวพี่น้อง มีจักงวดละบาด เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 งวดนี่หลุดงวดหนึ่ง เอา พี่น้องว่าเก่งคักบ่ แม่นคักอยู่ดิ ให้แม่ครัวเว้าว่าตามเฮ็ดสูตรเลขมานี่ แม่นสิเป็นสามตัวก็ตาม เพราะว่าหล่อนปักหลักได้ บ่แม่นหยังเด้ คือจั่ง แล้วก็มีแตะบนพร้อม หล่อนปักหลักได้ แล้วก็มีแต่บน คันให้แม่ครัวเว้านี่ แม่ครัวว่าแม่น เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมาปักหลัก 10 บนได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมาปักหลักหน่วยได้ หน่วยบน บ่แม่นบนล่างพร้อมเด้ เป็นหน่วยบนพร้อม คำว่าบนล่างนี่ยังบ่ปานใด แต่ว่าปักหลักหน่วยบนนี่ มีแค่สามตัว ถ้าแม่นซื้อเต็มสูตรก็คือสามแถว คือ 30 ตัว 30 ตัวซื้อบนนี่ ไปไสก็ไปบ่รอดพี่น้อง เพราะว่าสูตรเพิ่นเก่งมาก ถ้าเฮาบ่มีหลักหน่วยหลักสิบนี่ เฮา 0 ถึง 99 ของ 9 3 03 ถึง 93 ของ 3 05 ถึง 95 ของ 5 หน่วยบน สรุปแล้วคือ สมมุติว่าบ่มีผู้ใดจับได้หลักสิบหลักหน่วยแม่นบ่พี่น้อง สำหรับผู้บ่มีหลักสิบจับใส่บน เล่น 30 ตัวบนอย่างเดียว จั่งใดก็ไปบ่รอด เอา คิดเบิ่งเอา พี่น้อง ลงทุนซะสัก 3,000 ถืก มีกำไรเอเล่ บอก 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 บอกไว้ บอกไว้ บางคนก็อาจสิบ่แกล้ง คือจั่งแม่ครัวหาลางเทื่อก็บ่แกล้งคือกันเด้ หาลางเทื่อนี่แม่ครัวก็ยังบ่แกล้ง คือเล่น 6116 นี่ล่ะไป ทั้งๆ ที่สูตรน้องเอวานี่มา สูตรผู้หวังดีนี่ มาล่างคือ 1 หลักหน่วย จั่งใดจั่งไปซื้อใส่บน ทั้งๆ ที่บนของน้องเอวานี่บ่มี 1 นี่ล่ะ ที่ว่าบางคนมันก็เส้นผมบังภูเขาเนาะ อีแม่นเฮาเนาะ ก็เลยให้อธิบายก่อน ทั้งๆ ที่มี 3 อยู่นี่ บ่มี 1 ในหลักหน่วยบน แต่ว่าแม่ครัวเป็นหยังคือไปซื้อ 6116 บนบัดนี้ นี่ล่ะเส้นผมบังภูเขาพี่น้อง ให้คิดเบิ่งว่า สูตรผู้หวังดี สูตรผู้หวังดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งว่า สูตรผู้หวังดีนี่สิเป็นล่างตลอด สูตรผู้หวังดีนี่จะมาล่าง บาดนี้สูตรของน้องเอวานี่จะมาบน นี่ละที่ว่าแม่ครัวว่าเส้นผมบังภูเขา นี่ สถิติเลขวิ่งล่างผู้หวังดีนี่ ฮู้อยู่ว่ามา 901 ของเขาเจ้าก็บ่หลุดจักเทื่อนี่ นี่สูตรนี่ ของเขาเจ้าก็บ่หลุดจักเทื่อ ก็ยังไปซื้อ 61 บนอยู่แหม นี่ละเพิ่นว่าเป็นเส้นผมบังภูเขาเนาะอีแม่เฮา เอา ให้จับตามองไว้เด้อ สถิติหน่วยบนน้องเอวาให้โชค เดินมาจักงวดล่ะ แม่ครัวนับไปแล้วนี่ 13 งวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 งวดนี่หลุดแค่งวดเดียว แล้วก็ปักหลักหน่วยพร้อมพี่น้อง ให้จับตามองไว้คักๆ เอาอยู่ไสละบัดนี้ ลบละบัดนี้ <laughs> เพิ่นส่งเข้ามาในไลน์แม่ครัว อยู่ประเทศ อ๋อ อยู่ประเทศนี่ตัวนี้ <laughs> คืนนี้ส่งให้จ้า หน่วยบน ชนกันที่ 1 กับ 3 เด้อ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วน้องเอวา ส่งมาแล้วค่ะ สูตรหน่วยบน น้องเอวาให้โชค แม่ครัวเว้าอยู่ดีเนาะค่ะ ผู้ใดมีโชค อย่าลืมสงสารน้องเอวาแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่กับยาย อยู่กับยายละบาดนี้กะ แม่เพิ่นกะทำงานผู้เดียว ยายกันเพิ่นกะบ่ได้ทำงาน แม่ทำงานผู้เดียว เทิงเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องเอวา เทิงเลี้ยงแม่ อะ ถ้าผู้ใดโชคดีกะ น้ำใจมีมากกว่าน้ำคำเด้อพี่น้องเด้อ อะ แม่ครัวให้คำพังเพยไว้ มีสติเตือนใจพี่น้องเฮาจักหน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแล้วเป็นจังได สูตรตัดสินเป็นเลขคีก คีกคือกันบ่บาดนี้ เมื่อกี้นี่ก็คีกคือกันนะพี่น้องเด้อ สูตรถอยของแม่ครัวเลขคีก สูตรของน้องเอวากะคีก ผลสุดท้าย เลขบนมาเลข 3 คีก บาดนี้ ของแม่ครัวสูตรถอยกะคีกเด้อพี่น้องเด้อ คีกส้นกันตัวใดบาดนี้ ส้นกันที่ 1 กับ 3 งวดก่อนนั้นส้นกันที่ 9 กับ 5 นั่น ส้นกันที่ 9 กับ 5 ตัวนี้บ่ส้นหมู่พันออก 3 ประเทศ บาดนี้ 713 ของแม่ครัว 753 ผิดกันอยู่ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว นะ จับตามองไว้ดีๆ เลขคีกแท้ เลขบนคีกท้ายพี่น้อง เป็นสูตรที่ตัดสินได้ สูตรถอยของแม่ครัว แล้วก็สูตรน้องเอวา ถ้าชนกันคีกต้องออกคีก ถ้าชนกันคู่ต้องออกคู่ อ่ะ จัดเข้าไปพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ น้องเอวาให้โชค แตกหลักหน่วยบน 3 เหมือนเดิม เข้าอีกแล้ว อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีเด้อ